สวัสดีค่ะ ตอนนี้แม่อยู่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ คือว่าเด็กจิ๋วไม่ได้มาด้วย แต่ต้องมาช็อปของให้เด็กจิ๋วเขาสั่งมาออเดอร์มาเมื่อเช้าว่าไอ้แป้งอันเนี้ยจำได้ปะที่ไปซื้อมาป้าจำได้ไหมที่มันเป็นสีๆที่ป้าสงสัยว่า
จำไม่ได้
มันใช้ดีมาก คือเขาใช้จนมันเป็นหลุมลงไปแล้วอะแล้ว
ของอะไรคะ
แคนเมคมันจะเป็นแป้งเขาบอก
มันคือแป้งอะไรแป้งอเนกประสงค์ แป้งเค้ก
แป้งอะไรมันส่งเหมือนไปทำเค้กอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะก็เป็นแป้งทาให้หน้ามันเนียนๆอะไรอย่างงี้มั้ง แล้วก็แบบใช้ดีมากบอกให้มาซื้อ refill ให้อันหนึ่งอันนี้เป็น refill นะ ไม่ต้องซื้อตลับเสร็จแล้วก็เนี่ย มีอีกก็คือถ่ายรูปมาเป็นครีมทาผิวมะเขือเทศอะไรไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ เมื่อกี้ร้านเมื่อกี้ไม่มีนี่คือซื้อจากบิวเทรียมใช่ไหมแล้วก็เอารูปให้เขาดูเขาบอกว่าไม่มี มันต้องซื้อ
เขาเคยใช้อยู่เหรอ
ใช่แล้วมันหมดเมื่อเช้าเห็นเขาบีบแบบเขาบอกแม่ไปซื้อให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะทีนี้ก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะลงไปดูที่ อะไรนะพวกมัตสึคิโยพวกวัตสันอะไรอย่างงี้ค่ะ อ่ะ อุ้ย ไปดูแป๊บนึงก่อนค่ะ Select Body Care เฮ้ย สบู่ลดเหลือ380คราวที่แล้วเราเท่าไหร่นะใบสอง
โอ้โหเด็กจิ๋วเคยซื้อขวดแล้วตั้ง800-900อ่ะ
จริงราคาเต็มแต่เนี้ย
แล้วก็หนึ่งแถมหนึ่ง
อันนี้มันประหยัด 60% เลยนะ
อ๋อปกติซื้อประมาณขวดละพันหนึ่งแถมหนึ่งป่ะที่เคยซื้อ
1แถม 1 ใช่1แถม 1ก็ตกประมาณ500อะไรเงี้ย400-500ใช่ป่ะแต่อันเนี้ยมัน380แล้วมันลดก็คือเท่ากับว่าลดไป 60% เฮ้ย แล้วจะรู้ได้ไงว่าจิ๋วเอากลิ่นอะไรเราเห็นสบู่เขาเริ่มหมดแล้วนะ เอากลิ่นอะไรอ่ะเลือกให้เลยเหรอเงินเคยมีแล้ว
อ้าวเหรอ
เดี๋ยวนะ เนี่ยเสียเงินเคยใช้แล้ว สีชมพู
เอาแม่งลองสบู่สิเขามีอ่างล้างมือให้ล้างอ่ะ
เหรอ อันนี้กลิ่นแรงเดี๋ยวสบู่ วิเดี๋ยวบีบไปอย่างงี้แล้วไปล้างเหรอ
ใช่ มาเจอถุง
อันนี้ก็ขนมซื้อให้จิ๋วอีก เดี๋ยว ก็หอมดีนะ หอมอ่อนๆอ่ะดม เป็นไง
ก็ไม่มาก
แต่ก็อย่างนี้แหละกลิ่นนี้แหละดีแล้วเพราะอะไรว่าถ้ากลิ่นฉุนมากๆไม่ไหวอ๋อแล้วก็มีอันนี้ อ๋อมันเป็นอันนี้เอ๊ะอันเดียวกันหรือเปล่า อันเดียวกันป่ะ
เดี๋ยว
เอาตรงนั้นที่พี่ลองใช่ไหม อ๋อแพ็กเกจใหม่เป็น
แพ็กเกจใหม่
อันนี้คือมันเหมือนกันเหรอคะ
กินเดียวกันค่ะลูกค้าแพ็กเกจมันคนละแพ็กเกจเฉย
อ๋อ อ๋อ งั้นถ้าอันเนี้ยเราเห็นพิมพ์ใช้อยู่ตอนแรกเรานึกว่า <laughs> ไม่รู้งงแล้วก็จะมีสีเขียวอันนี้อ๋อนี่สีฟ้า สีฟ้านี่เขาก็ชอบ
ไหน
กลิ่นคล้ายกันมาก แต่เราว่าเขียวอะหอม
อืม เอาสีเขียวมาดมสิ
อันนี้มันจะแรงไปเนาะแต่พิมพ์ก็ชอบ
ก็หอมนะ อ๋อนี่มัน
สีเขียวหอมแต่เขามีแล้วเขาเพิ่งซื้อใหม่
ไม่ได้ตัวทายเหรอ
ไม่ใช่จุดฐานแต่ว่าเขาซื้อไปแล้วแล้วก็เราซื้อขวดหนึ่งเขาชอบเสร็จแล้วเราใช้ไม่ได้เราเลยไปให้เขา เพราะว่าเราว่ากลิ่นมันแรงไปสำหรับเราเราใช้แป้งเด็กดีกว่าไอ้สบู่เด็ก ทรอปิเดลิอะไรวะ
สี ไหน
Dark Velvet ไม่ได้เลย อ๋อคราวที่แล้วที่เรามาดมบาฮามาสเนี่ยเราบอกว่าหอม ไม่
อ๋อ20 นาทีแล้วคุณแม่
จะปิดร้านแล้วอะ
ร้านจะปิดแล้ว แม่ทาทับไปมามันจะ
ไม่เราล้างมือแล้วไงเมื่อกี้
เหรอ
เฮ้ยอันนี้ดีอันนี้หอม อันนี้หอมเลยเอานี้ขึ้นไปเนี่ย สีฟ้าเนี่ยเคยใช้แล้วหลายครั้ง อันเนี้ย
ไหนมาดมสิ
ที่มันจะหมดแล้วอ่ะเขาจะหมดแล้ว
อืมอันนี้หอม
อันนี้หอม อันนี้เขาก็ใช้แชมเปญเนี่ยแชมเปญพีช
นี่ไม่ตัวทาย
ไม่ดมดูได้
อืมไม่ได้กลิ่นอะไรอะ
ไม่เอาอ่ะ แต่ว่าอันนี้หอม
ซื้อกี่ขวดเนี่ย
ฮะแชมเปญ
ซื้อกี่ขวด
3แล้วเนี่ย
พอแล้ว
พอแล้วเนาะ
อืม
อันนี้หอมอันนี้พีชเบลลินี่อันนี้หอม
เราซื้ออะไรบ้างคะ
ซื้ออันเนี้ยพีชเบลลินี่แล้วก็ อันนี้เขายังไม่เคยใช้นะลองดู
แล้วก็สีฟ้าเหรอ
แล้วก็สีฟ้าแล้วก็สีฟ้าไม่เอาอันนี้ สีฟ้าคราวที่แล้วเขาก็ไม่ได้เลือกไปไงได้มาแล้วนะคะเดี๋ยวต้องไปซื้ออีกอย่างหนึ่งไอ้ครีมอะไรของเขาน่ะเดี๋ยวเอาถือก่อน
แม่โชยเขาเลย
แบรนด์ญี่ปุ่น
เป็นของญี่ปุ่นค่ะตัวนี้ไม่มี
ตัวนี้ร้านเราไม่มี
อ๋อขอบคุณครับ
มาซื้อมาตู้
ขอบคุณครับ
คือมันยี่ห้อแต่ยังไม่รู้
ไดโซมีไหมไดโซ
ไม่ส่งไม่มี
ก็มีไดโซมาเปิดตรงนี้แต่เมื่อไหร่อ่ะ
ถามเลยเนาะ
อ้าว
ไม่มี
แล้วจิ๋วซื้อที่ไหนอ่ะ
คือ ไม่มีไม่รู้ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้มันเป็นภาษาญี่ปุ่นอ่ะ มันจะมีหลอดแดงกับหลอดขาวแล้วพิมพ์ก็บอกให้ซื้อคู่กันมันจะเป็น
ไม่
night กับ day ซึ่งเราหาที่มัตสึคิโยก็ไม่มีที่วัตสันก็ไม่มี แล้วมันจะต้อง
แล้วจิ๋วซื้อที่ไหนอะ
เพราะว่าตอนแรกเขาซื้อออนไลน์นะ
บิวเทียมก็ไม่มี
บิวเทียมก็ไม่มีเขาซื้อออนไลน์งั้นอาจจะต้องไปซื้อออนไลน์ให้เขา
ห้างปิดพอดี
ใช่ห้างปิดแล้วเนี่ยเขาคุมของอยู่
มันคืออะไรมันคือครีมอะไร
มันเป็นครีม
ครีมทาผิว
มะเขือเทศครีมทาผิวอะเราเห็นเขาบีบคือจิ๋วเป็นโรค คือประหลาดมากคือมันเขาเรียกว่าอะไรอะการทาครีมทาผิวอะเป็นเรื่องสำคัญของชีวิตมากครีมกันแดดครีมทาผิว
ไม่แล้วจิ๋ว เขาทาก่อนนอนเนี่ย
โบกทั้งตัว
มีนานมากแล้วก็ป้าสงสัยมากอ่ะคนทั่วไปทาฝ่าเท้าไหม
ก็บางคนก็อาจจะทานะทำไมอ๋อ
หรอเขาทาฝ่าเท้าด้วยอะป้าสงสัยต้องทาด้วยหรอ
จิ๋วเขาทา เขาทาหมดแล้วแบบอ่ะตรงข้อศอกหัวเข่าเขาก็จะใช้แบบเข้มข้นเป็นพิเศษเขาใช้คนละตัวให้เนี้ย แม่ก็บอกเขาว่าคือเข่าศอกอะไรเขาอะไม่ด้านอยู่แล้วอะ
ไม่แล้วจิ๋วว่าเป็นคนที่เข่าแม่เคยเห็นเขาไหมเข่าเนียนไม่น่าเลย
เขาเนี่ยเข่าไม่ได้อย่างเราอะจะเข่ามันจะเป็นแบบแข็งๆนิดนึงใช่ไหม
แล้วจิ๋วก็สงสัย จิ๋วถามว่าทำไมคนทั่วไปเข่ามันดำๆอ่ะ
เข่ามันด้านใช่ป่ะอุ๊ยหรือว่าร้านนี้จะมีเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะแป๊บนึง มีปะมันมีไอ้เนี่ยมันเป็น ไอ้ cleanser อ่ะอันเนี้ยจิ๋วก็ใช้อยู่ ค่ะ
ไม่มี
ไม่มี หามาหลายร้านแล้วนะ
กลับมาเรื่องข่าวต่อเด็กจิ๋วถามว่า
เรื่องเข่า ทำไมคนอื่นเข่าด้าน
ทำไมคนอื่นเข่าดำด้านเข่าดำอะไรอย่างนี้ป้าบอกว่าคนทั่วไปมันก็ต้องใช้ มีคุกเข่าเวลาจะนั่งเวลาจะอะไรอย่างนี้
เข่าแบบคุกเข่านั่ง บางทีเราก็คุกเข่าลงไปทำอะไรอะไรอย่างนี้มันก็มี
เด็กจิ๋วบอกว่าเขาไม่เคยคุกเข่า
แล้วบอกว่าแล้วถ้าเกิดจะนั่งลงไปเพื่อทำอะไรอย่างเราจะเล่นกับแมวเราก็ต้องคุกเข่าลงไปใช่ไหม
อืมเขาไม่น่าคุกเข่าเหรอ
จิ๋วบอกว่า จะนั่งลงไปเลยจะไม่คุกเข่า
ใช่
ก็แปลกดี นี่มีร้านขายอันนี้อีกแล้วดูซิมีไหมอ๋อไม่อันนี้มันเป็นขายยา
ร้านนี้มีไหมร้านเหมียว
ล่าเหมียว <laughs> ไม่มี
นี่ร้านนี้เด็กจิ๋วกับเพื่อนชอบกินมาก
ชอบกินมาก ห้างปิดกันหมดแล้วห้างจะปิดแล้วจะ4 ทุ่มแล้วค่ะเขาว่าไล่แล้วเมื่อกี้บาร์เดนบอดี้ตะโกนบอกว่ารีบมาจ่ายเงินแคชเชียร์จะปิดแล้ว กลับก่อนนะคะบ๊ายบาย